ครับก็ขอสวัสดีกันอีกสักหนึ่งคลิป ละกันนะครับ นะคลิปนี้ก็ มาถ่ายอัปเดตให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับในโครงการหน้าบ้านหน้ามองนะครับของจังหวัดนครพนมหรือว่าโครงการ หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนนะครับนะฮะที่ใครๆอาจจะรู้จักในส่วนของโครงการผักสวนครัวรั้วกินได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมีแนวนโยบายนะครับให้ทางพี่น้องประชาชนนะครับรวมไปถึงส่วนราชการนะครับนะได้มีโอกาสนะครับได้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการใช้พื้นที่ใน หน้าบ้านหรือนะครับหลังบ้านนะครับนะเพื่อปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผักประเภทอะไรชนิดอะไรนะครับสามารถที่จะปลูกได้นะครับแล้วก็นโยบายดังกล่าวนะครับนะทางท่านนายกมาริสาดวงสูงนะครับก็เลยนะครับนำมาปฏิบัตินะครับนะนี่ก็คือการอัปเดตนะในส่วนของแปลงปลูกของเรานะครับที่เราเองได้มีการปลูกไปแล้วเมื่อ ประมาณวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ นี่ก็ประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับเดิมทีมีการปลูก จำนวนทั้งหมด10 แปลงนะครับนะแล้วก็เราเองก็ได้มีการ เพิ่มเติมนะครับในส่วนของ การปลูก อีกนะฮะนี่ก็ จะปลูกเพิ่มเติมอีก5แปลงนะครับ นะซึ่งท่านนายกมาริสาเองก็นัดกันมาวันนี้นะครับนะก็ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ วันที่2เดือน พฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่า5แปลงที่ทำมาใหม่นี้นะ ปลูกในวันนี้นะวันที่2นะครับนะฮะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มีปลูกอะไรบ้างครับผม
อ๋อวันนี้เหรอคะ วันนี้เรามีปลูกผักสลัดนะคะ
ผักสลัดเนาะอ๋อแสดงว่า
นี่ค่ะ ปลูกเพิ่มอีกแปลงหนึ่ง
เอามาใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ พอดีท่านรองประธานไปในตัวเมืองได้เบี้ยต้นกล้ามานะคะ
ครับ ครับครับครับก็เลยซื้อมาให้นะฮะ
ค่ะเพื่อนก็เลยซื้อมาให้นะคะ ค่ะ
นะครับแล้ว
และเราก็จะปลูกบวบเหลี่ยมนะคะ วันนี้นะคะ
บวบเหลี่ยม
บวบหอม
โอ้โหนะเรียกได้ว่ามีแต่พันธุ์ดีๆเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็แตงนะคะ วันนี้ค่ะ
ครับครับ
นะคะ ตัวที่ฉันกำลังมองหาอยู่นะคะ ว่าเราจะเอาอะไรลง แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ไหมเขา
กระเจี๊ยบ
คลิปก่อนก็เห็นท่านนายกบอกว่าจะหาพันธุ์กระเจี๊ยบมา
ค่ะ มี
ไม่ทราบว่ามันเป็นเม็ดยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวค่ะ ตากไว้อยู่บ้านนี่ไงคะกระเจี๊ยบเรา
อ๋อกระเจี๊ยบใช่ไหมฮะโอ้เป็นกระเจี๊ยบพระราช
ค่ะกระเจี๊ยบ เป็น โครงการของทหารพันธุ์ดีนะคะ ของพระเทพ
ครับ
อร่อยมากค่ะ กระเจี๊ยบพันธุ์นี้นะคะ
ครับรอมาขยายพันธุ์เลยนะฮะท่าน
ค่ะ ซึ่งตัวที่ฉันปลูกอยู่บ้าน เมื่อเช้านี้แกะประมาณ30ฝักได้
ครับ ใช้ได้เลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะให้พี่หมูวิ่งไปเอามา
อ๋อแสดงว่า
ตากแดดไว้อยู่ลืม
เป็นพันธุ์ดี
ใช่ค่ะ
โอ้สามารถต่อยอดได้เนาะ
เอามาขยายพันธุ์ค่ะ
ครับครับโอ้โหนะ
แกะไว้แล้วเมื่อเช้านี้
เรียกได้ว่า โอ้โหนะฮะเยอะแยะเลยนะฮะนี่นะฮะ
พี่หมู ไปเอาเม็ดกระเจี๊ยบกับน้องออนให้หนูด้วยนะ อยู่บ้านหนูตากแดดไว้อยู่เอามายกมาทั้งกะละมังเลยจ้ะ
นะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวจะเอามาปลูกนะครับเพราะว่ามีเม็ดพันธุ์เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ จะเอามาปลูกค่ะ ค่ะ
วันนี้เราวางแผนจะปลูกกันเยอะขนาดไหนท่านนายก
5 แปลงค่ะวันนี้
5 แปลงเนาะ
ค่ะ5 แปลงค่ะ
แสดงว่า 5 แปลงนี้ก็คือเราจะปลูกทั้งหมดเลย
ค่ะปลูกทั้งหมดเลยค่ะวันนี้นะคะ
นะครับ นี่นะครับ
จ้ะ เมื่อวานนี้เราก็ได้ลงก้า เมล็ด ขึ้นช่ายนะคะ
ขึ้นช่าย
แล้วก็ผักตั้งโอ
ครับ
แล้วก็คะน้าฮ่องกงนะคะเมื่อวานนี้ลงไปสามชนิด
ฮ่องกง ครับ นะฮะแล้วที่ท่านปลูกมาประมาณ30
ค่ะ
วันเป็นไงครับท่าน
โอ้ยงอกแล้วมาดูมาดูค่ะมาดู
ป่ะเดี๋ยวตามไปดูนะฮะ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ FC นะครับนะว่า3 วันนะตอนแรกว่าจะอัปเดตประมาณอาทิตย์ละครั้งแต่ว่าอดใจไม่ได้นะเพราะว่ามันงอกก่อนแล้วเห็นไหมฮะ
ขออวดก่อนนะคะงอกแล้วค่ะนี่ไงคะ
ขออวดก่อนอ้าวเดี๋ยวมาดูกันนะครับมันคืออะไรครับผมเนี่ย
งอกแล้วค่ะ อันนี้คือถั่วนะคะถั่วค่ะ
อ๋อเป็นถั่ว
นี่ไงคะงอกแล้วค่ะ นะคะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ถั่วเนาะ
ค่ะ ถั่วค่ะแถวนี้เป็นถั่วหมดนะคะ
แสดงว่าประมาณ2 วันเองนะท่านนายกนะ
ค่ะ งอกแล้วค่ะ
พอเราปลูกเนี่ย
เร็วมากนะคะ
ประมาณวันจันทร์นะจันทร์อังคารพุธประมาณ
นี่ไงคะงอกแล้วค่ะ
2-3วัน
เห็นไหมคะ
โอ้นะโผล่มาแล้วนะครับนี่ก็คือ
ไงนี่ไงคะ ต้นกล้านะคะถั่ว
ต้นกล้านะครับ
ค่ะ
นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
เนี่ยพริกนะคะเห็นไหมครับสวยๆเลยชื่น นะคะสดชื่นทุกโต๊ะเลย
นี่แสดงว่าติดแล้วนะฮะเนี่ยนะติดแล้วนะครับรอการ
ติดแล้วค่ะ พริกขี้หนูนะคะเนี่ย
บำรุงรักษาแล้วก็รอเก็บผลผลิตนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหม
มาดูเมล็ดพันธุ์ผักกาดก็ออกแล้วค่ะ
ปลูกไม่ยากนะพี่น้องสมาชิกนะครับ นะท่านใดที่มี สวนใช่ไหมท่านนายก
ใช่ค่ะ
มีสวนมีหลังบ้านมี
ดูนะคะนี่ไงเต็มเลยเห็นไหมคะ
มุมที่ต้องปลูกอ๋อแสดงว่าเดี๋ยวซูมใกล้ๆโอ้โหนะ
เนี่ย ออกแล้วงอกแล้วค่ะ งอกแล้วค่ะ
อันนี้ไม่ใช่หญ้านะ
ค่ะเมล็ดค่ะ
อ๋อ
ผักกาดค่ะออกแล้ว
อันนี้คือผักกาดเนาะ
ค่ะแปลงนี้ผักกาดนะคะเราปลูกใส่กับแปลง มะเขือขาวนะคะแปลงนี้ค่ะ
นะครับ
บริเวณพื้นที่ว่างเราก็ลงโรยเมล็ดผักที่เรา
ครับ
มันอายุสั้นนะคะกินก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่แสดงว่าเดี๋ยวซูมไม่เห็นเลยนะครับนี่ออกแล้วนะครับเห็นไหม
พวกนี้ ค่ะออกแล้วนะคะแตกแล้ว
นี่นะฮะเอา
นะคะ
ทุกท่านนะครับนี่เรามาอัปเดตให้กับท่านได้เห็นนะฮะว่าอบต.เชียงบุรีปลูกจริงนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แตกแล้วค่ะ
แล้วนี่ก็คือมะเขือตอแหล
อันนี้มะเขือตอแหลค่ะนะคะ
นี่แหละฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าไอ้เม็ด
อันนี้พื้นที่ว่างตรงนี้เราก็หว่านเมล็ดผักชีนะคะยังไม่ออก
ใช่ไหมฮะ
ผักชีลาวนะคะแปลงนี้ค่ะ
ผักชีลาวแต่ว่าออกยากหน่อย
ค่ะ
นะฮะ
แปลงนี้ยังไม่ออก
ผักชีลาวนี่ออกยากหน่อยนึงแต่ว่าผักกาดนี่ออกเร็ว
ค่ะ
นะประมาณ2 วันก็ออกแล้วนะครับตัวนี้มุงแสลมเอาไว้นี่คือผักกาดหอม
อันนี้ผักกาดดอกค่ะ
ผักกาดดอก
ค่ะผักกาดซอมบ้านเรานะคะ
อ๋อ ครับอันนี้คือ
เราปลูกได้2 วัน 3 วันแล้วค่ะ
ครับ
เราปลูก3 วันนะคะกับผักสลัดเห็นไหมคะ
ก็แสดงว่าถ้ามันติดนี่ก็ น่าจะเต็มแปลงเลยนายกตัวนี้
ติดแล้วค่ะเนี่ย
ปกติเขาจะใช้เวลานาน
นะคะ เขาบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ติดแล้วค่ะ
ประมาณเท่าไหร่ อาทิตย์หนึ่งแต่ว่า กว่าจะเก็บเกี่ยวได้ประมาณกี่เดือนครับ
ไม่ถึงเดือนหรอกค่ะผักกาดดอกนะคะแป๊บเดียวก็ได้กินค่ะผักพวกนี้มันเป็นผักอายุสั้นนะคะไม่นานค่ะก็ได้กินนะคะ
ไม่ถึงเดือนเนาะ ก็แสดงว่าเด็ดกินได้ตลอด ครับแม่ ครับเรียกว่าสวนผักของเรานี้ตอนแรกว่าจะปลูกสัก
ค่ะ ค่ะ
4-5 แปลงเดี๋ยวนี้เป็น15 แปลงแล้ว
15 แล้วค่ะ
15 5 1 เลยนะ
15 แปลงแล้วค่ะ
<laughs> แม่นะฮะ
จ้ะ
นะครับ นี่ก็คือในส่วนของการอัปเดตให้กับทุกท่านได้เห็นนะครับว่าท่านนายกมริสาดวงสงฆ์นะครับนะท่านเองก็อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับนะ
ค่ะ
การทำงานของทางอบตนะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น
แตกแล้ว
แปลงสาธิตเนาะนะเนาะเป็นแปลงสาธิตไม่ว่าท่านจะ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยนะท่านนายกเนาะ แบบนี้
ค่ะ
บางครอบครัวเขาอาจจะว่าไม่มีพื้นที่ปลูก
ใช่
ที่ว่าเป็นลานคอนกรีตเป็นชุมชนเมือง
ใช่ค่ะ
ใช้วิธีนี้เลย
ใส่กระสอบปุ๋ยนะคะปลูกก็ได้ค่ะนะคะ
เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ก็ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ได้
ก็แสดงว่า
ค่ะ
จะไม่ติดเงื่อนไขใดๆ
ใช่ค่ะเพราะว่าพื้นที่เราตรงนี้มันดินแข็งนะคะมันพื้นที่เราปลูกไม่ได้เราก็เลยได้ปรับเปลี่ยนนะคะเอาดินมากรอกใส่ถุงลองดูนะคะ
นะครับ ในส่วนของการปลูก ครับ ใช่ ใช่พี่น้อง
ค่ะ
ครัวเรือนที่ไม่มีพื้นที่ก็ใช้วิธีนี้ได้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยนะคะเห็นไหมคะ งอกเรียบร้อยนะคะเนี่ย
เห็นไหมฮะโอ้นี่ก็ออกอีกแล้วนะฮะ
เห็นไหมคะงอกแล้วค่ะงอกทุกถุงเลยค่ะ
แสดงว่าพันธุ์ดีนะนี่นะฮะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ย
นะ คงจะใช้เวลาไม่นานนะครับ
งอกแล้ว เนี่ยงอกแล้ว
ท่านนายกมาริสาก็มาเขาเรียกว่ามารดผักตลอดนะท่านนะ
ลุ้นนะคะทุกเช้าทุกเย็นมาส่องดู
นะฮะ ใช่ไหมฮะเราต้องดูแลแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นี่แหละผู้นำต้องทำให้เห็นนะครับทำจริงนะฮะนี่นะแล้วตัวท่านเองก็
มาลุ้นมาลุ้น
ได้ เม็ดพันธุ์ดีจากโครงการพระราชทานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นำมาปลูกในแปลงนี้
เนี่ยงอกทุกถุงเลยค่ะ
เป็นแปลงสาธิต นะครับ ให้กับพี่น้อง ในเขตตำบลชลบุรีหรือนะครับ FC ของเราได้เห็นภาพนะครับนี่
งอกทุกถุงเลยค่ะถั่ว
ครับ
ปลูกง่ายนะคะ2 วัน2 วันงอกแล้วค่ะถั่ว
แสดงว่าการติ
2-3 วัน
ดเม็ดพันธุ์นี้ เกือบ 100%
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
เมล็ดพันธุ์ดีนะคะ
ครับสมชื่อนะท่านนะ
ค่ะทหารพันธุ์ดีโครงการทหารพันธุ์ดี
ใช่ เนี่ยเราปลูกทั้งหมดแล้วนะครับนี่นะ
ค่ะ
ฮะ แต่มันก็คงจะแล้วแต่ว่าเราถมนะถ้าเราถมลึกมันก็อาจจะ
ใช่ค่ะเราเอาแกบกบหน้าบาง
ใช่
หนาบางแค่ไหนนะคะ
ครับ เนี่ยการปลูกด้วยวิธีนี้หนึ่งแหละคือหญ้าไม่ขึ้น
ค่ะ
แน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
การใส่ปุ๋ยก็โอเคเลยเคลื่อนย้ายได้สะดวกสบายนะ
ค่ะ
นี่ก็คือ ผลดีนะของการปลูกด้วยวิธีนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือ ถุงเนี่ยก็คือวัสดุรีไซเคิลนะครับ
ไม่ต้องทิ้งนะคะ
ใช่แล้วก็ในเขตตำบลของเราก็มีการเลี้ยงปลานะท่านเนาะ
ค่ะ
มีเลี้ยงปลาทำสวนยาง
เยอะค่ะบ้านหาดกวนนะคะ
ใช่นะ
กระสอบปุ๋ย
อาหารปลาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนี่เลยทำแบบนี้เลยนะพี่น้องนะฮะอยากจะ
ค่ะ
มีพื้นที่ปลูกที่นะเคลื่อนย้ายไปได้เนี่ยเอาแบบที่ท่านยกมาริสาดวงส่งนี่แหละนะครับ นะฮะนี่ นะครับ
เนี่ยงอกหมดแล้วค่ะ
เห็นไหมฮะ แหวกไปก็จะเห็นแล้วนะฮะ
งอกแล้ว ค่ะ
นะครับ FC เห็นไหมฮะนี่นะนี่ก็คือการมาตรวจดูนะครับว่า งอก ขึ้นมาหรือยังนะครับส่วนมากนี่ก็ถั่วที่จะขึ้นเร็วนะครับ
เร็วค่ะ
ครับ
2-3 วันแตกค่ะ
เพราะว่าถ้ามีความชื้นหน่อยแล้วก็มีน้ำหน่อยเขาก็จะนะครับเริ่มแตกกอขึ้นมาแล้วนะครับอีกหน่อยก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็จะมีใบเลี้ยงนะครับนี่ เห็นไหมครับ ก็จะมีดินนะท่านนายกเนาะมีดินมีแกลบ
มีดินมีแกลบนะคะมีมูลสัตว์ค่ะ
ใช่ไหมฮะขาดไม่ได้เลยใช่ไหมตัวนี้นะฮะ
ขี้วัวขี้ควายค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
เนี่ยเห็นไหมคะแตกแล้วเนี่ย
ครับ เนี่ย
ถ้าเราถมลึกลงหน่อยมันก็จะยังไม่เห็น
มาแหวกดูประมาณสักไม่เกิน10ถุงนี่ก็ แตก
แตกเกือบทุกถุงแล้วค่ะ
ทุกๆแล้วนะครับนะเพราะว่าเราปลูกประมาณสักกี่เม็ดท่านประมาณนั้น
แตกทุกถุงแล้ว
3-4เม็ดเหรอ
หลุมละ3 เม็ด
3 เม็ดเนาะ
3 เม็ด
แสดงว่าขึ้น ประมาณ 2-3 เม็ดแล้วนะครับ
ขึ้นทุกถุง
ครับผม นะเพราะว่าเม็ดพันธุ์ที่เขาคัดมาเนี่ยมาเขาคัดมาเกือบ 100% นะครับนะฮะ
ใช่ค่ะ ดีนะคะเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ครับ
ออกทุกเม็ดเลย
ครับ แหมถ้ามันขึ้นเขาเรียกว่าทุกถุงนะ
จ้ะ
แล้วก็เตรียมเขาเรียกว่าเตรียมอะไรเตรียมไอ้กิ่งไผ่นะฮะ นะก็คงจะโอเคเลยแหละนะครับนี่ เดี๋ยวพี่น้องนะเดี๋ยวยังไงช่วยติดตามนะครับนะว่าแปลงผักสวนครัวรั้วกินได้ของเราชาวอบต.ชิบุรีนะจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเราจะปลูกทุกอย่างนะที่มี
โอ้ไปหาน้องๆเราดู action กันละ
อ่ะไป
เสร็จยังคะ อ๋อเสร็จแล้วแปลงนี้นะคะ
เดี๋ยวท่านยกจะพาไปชมนะครับ
ต่อไปนะคะเราจะปลูกแตงกันเอามาเจาะรูก่อน
อันนี้ทำยังไงคะนายก
เนี่ยนะคะปลูกเสร็จแล้วแปลงนี้นะคะ
เดี๋ยวจะให้น้องๆเขา
รวดเร็วทันใจนะคะ
ปลูกนะครับ
เจ้าหน้าที่เรานะคะ
อีกหลายชนิดนะอันนี้คือ
ค่ะผักสลัดค่ะผักกาดหอม
เขาเรียกว่า ผักกาดหอมนะครับหรือว่าผักสลัดบ้านเรานะครับน่าจะ
ค่ะผักสลัด ค่ะ เอาเจาะรูหน่อยไม่ต้องให้ลึกบอก
ได้ เขาเรียกว่ารับประทานในช่วงประมาณ
เอาแตงก่อนแตง
ปีใหม่แน่นอนนะครับ
ปลูกถุงไหน
แต่ว่าเราจะมีการกางสแลมไว้หน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่า
บ่แล้วเอ็ดเป็น
เขาจะ
การก่อนว่าแปลงนี่มันก็แตกแปลงเด้
ค่อนข้างที่จะ เรียกไว้ต่อแสงหน่อยนึงนะครับ
ค้าง ใช่ค้างอะไร
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศช่วง
อัน
ทำสองแถว
เย็นๆนะครับในเวลาประมาณ 15 นาฬิกา
สอง
ให้มันขึ้นเนาะให้
สองแถว
เกือบ 4 โมงแล้วนะครับนี่
มันขึ้นมา
นะ
ดูมันจะ
ปลูกแตงก่อน
เอาเชิญเลยนะครับเดี๋ยวยังไงนี่นะฮะท่านนายกเองก็
หยอดเป็นหลุม
ลงปุ๋ยไปแล้วนะครับเห็นไหมฮะ
หยอดเป็นหลุมเนาะกันนี่นะเนาะ
เราก็จะ
เอา
ทำหลุมนะครับ
มันพอที่พดบ่นะ
กุ้งมันไม่ใกล้กันเกินไป
แล้วก็จะหยอดนะครับ
เอาสองล็อกกันนี่นะใกล้นี่
นะฮะเม็ดพันธุ์ลงไปเห็นไหมครับ
นี่เอาตามล็อกอันนี้
นะเม็ดพันธุ์ที่เราเลือกมานะก็
บอเขา
จะลงสู่แปลง
กุ้งเอามาตรงกันนี่กุ้งเขา
นะครับ นะก็เป็นว่าเรามีแปลง
เออมาซิกน้ำ
เพราะว่ามันเป็นเครือ
ทั้งหมด 15 แปลงนะครับ15แปลง
เนาะมันเป็นเครือเด้ เขาต้องใส่กี่เม็ดบัดที่นี่
ใส่2 เม็ดซะไป
เครือเด้สองบอก
สองเม็ดเอาเผื่อมันแตกกัน
กันมันตาย
กันมันตาย
เออถ้ามันขึ้นมาละเขาต้องลก
สองสามเม็ดก็ใส่รวดนุ่ย
วางลงเลยก่อนนะ
เพื่อมันตายเขาก็มันออกมาเขาต้องลกทิมกันได้
ลงทางไหนนี่
เนี่ยส่วนที่ ปลูกไปแล้วนะครับก็จะมีการรดแบบ
แมน
ถ้ามันออกมาละเขา
นี้แหละนะครับเห็นไหม
ก็งวยเลย
ต้องลกทิมให้มันเหลือ
นะเราก็
แมน
เรียกได้ว่าหาเวลาว่างนะครับในการดูแลบำรุงรักษาเขานะครับดูแลเขา นะครับอีกหน่อยสแลมนี่ก็คงจะได้นำออกไปนะครับถ้าเกิดว่ามันติดแข็งแรงแล้วนะครับ
น้องนี่แล้วน้อง เขี่ยแล้วก็หยอดทับเอาเด้อ
นี่
ซับกัน
ตัวนี้ใส่เนาะ
มาทางนี้
พี่น้องเลยเด้อ
เต็มแปลงบ่หนุ่ยจะว่า42
ส่งมันหลาย
เต็มอยู่เด้อค่ะ ใส่3 เม็ดหนูใส่3 เม็ดเด้
พี่น้องใส่สามคือเขานะ
ใส่สามด้วยสาม
ใส่สามนะ
ที่จริงมันต้องลงกุลเทเนาะ
เอาทีมหนึ่งมาปลูกนี่
ที่จริงน่ะต้องเพาะก่อน
คิดบ้านเอา อันนั้น
ที่จริงต้องเพาะเป็นเบี้ยแล้วค่อยมาปลูก
ทีมหนึ่งปลูกนะ
ไม่เอาใส่เลยลูก
เร็วกว่า
เออไม่ต้องไปพวกมัน ใส่เลย
มาทีมนี้แบบนี้
เนี่ยเราจะใส่หลุมละประมาณสัก
คิดที่เวลา
เลยเราจะหยอด
3เม็ดนะฮะ
ลา
ปลูกแบบหยอด
เปิดเริ่ม
ไม่หยังพี่
ไม่แตกเอามานี่ลูก อันนี้จะปลูกบวบเหลี่ยมแปลงนี้
โอ้
เอาคนละพัน
เพิ่นอะไรเพิ่นของเพิ่นแตงจะไปแปลงนั้น
แตงแตงโพดบอก
ของเพิ่นแตง
ทีโดมันขึ้นข้างเด้
มักแตงน้อยขึ้นช้าง
ของเพิ่นเป็นแตงของพี่แอนเป็นบวบเหรอแตง
แตงจ้ะ
ของเพิ่นเป็นแตงจะไปแปลงนี้ เดี๋ยวได้ส่งต่อให้
เอาไปเอาเม็ดไปส่งต่อเรามาปลูกบวบกัน
มาปลูกบวบแบบนี้ อันนี้แตง
ครับนี่ก็คือบรรยากาศร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นะในส่วนของพนักงานของเรานะครับนะเย็นๆ
พี่แอนเรามาบวบนี้พี่
เคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยก็นี่เลยมาทำกิจกรรม
เก็บ
เล็กๆน้อยๆนะครับ
น้องก่อนแป๊บ
นะฮะในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับว่า
ก็ได้มา
เรายังใช้เวลาว่างนะครับแล้วก็
อ๋อจะปลูกต้นอื่นแล้ว
ในที่ดินที่ว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านนะครับก็สามารถที่จะทำแปลงปลูกได้นะครับอย่างเช่นในส่วนของแบบนี้นะ ก็เอาวัสดุรีไซเคิลนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องสังกะสีหรือนะแม้แต่อะไรต่างๆนะที่
คนเมียสแลมอยู่ออก
สามารถ
ปลูกผักสลัดให้เดี๋ยวได้แปลง
นะฮะทำเป็น วัสดุ
ห่านว่าเพราะมันมี
เอาที่เศษ
แบบนี้ได้นะครับนะ
เพราะว่า
มันน่ะนะพี่พล
ก็สามารถที่จะประยุกต์นะครับในการ
ตัดเอาที่เศษมันมาคุมตรงนี้แปลงเดียว
ที่จะนำมาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับ
แม่น เอามาคุมแปลงเดียว คุมต่ำๆก็ได้ แม่น เฮ็ดหลักเฮ็ดต่ำๆ
ครับ
ใส่สักสอง
นุ้ยค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้วันที่2นะเดี๋ยวก็มาดูนะครับเดี๋ยวแอดมินจะติดตามแล้วก็อัปเดตนะในส่วนของการ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
งอกนะครับนะอัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกกัน นะว่าใช้เวลา นานยังไงนะครับ นะมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับนี่ นะซึ่งท่านนายกเองก็แหมนะเรียกได้ว่านะตั้งใจนะครับในการที่จะปลูกนะฮะ นะ ต้องใส่ใจในการดูแลนะฮะแล้วก็
ใส่สามเด้
จะต้องรดน้ำทุกวันนะครับนะดูแลในเรื่องของแสงแดดเรื่องของ ศัตรูพืชอะไรหลายอย่างนะจะโชคดีที่ในส่วนตรงนี้นะเรามีน้ำมี เขาเรียกว่ามีความเหมาะสมนะครับที่ ทำแปลงปลูกแบบนี้นะครับ นะเพราะว่าผืนดินที่เราจะมีการปลูกปกตินี้นะ มันจะมีความแข็งนะเราไถละนะครับไม่สามารถที่จะปลูกได้ก็เลยหันมาใช้วิธีนี้นะครับก็ คงจะมีอีกหลากหลายนะท่านนะครับที่อาจจะเห็น แล้วก็คิดไม่ออกเอ๊ะดินบ้านเราไม่ดีดินมันแข็งมันเป็นดินดานอะไรประมาณนี้ก็ใช้วิธีนี้ลองดูนะครับ นะนำเอายางรถยนต์หรือนะกระเบื้องเก่าๆแบบนี้นะมาตัดตามความสูง นะพี่น้องประชาชนสามารถที่จะทำแปลงเล็กแปลงใหญ่ได้นะครับตามความเหมาะสมนะฮะนี่คือการ ปลูกแล้วก็สาธิตให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับว่าวัสดุรีไซเคิลนะครับ นะที่เรามีเยอะแยะมากมายนะสามารถที่จะนำมาต่อยอดเป็นแปลงรีไซเคิลแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่เฉพาะในส่วนของแปลงรีไซเคิลนะฮะเดี๋ยวไอ้พวกปุ๋ยน้ำปุ๋ย อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการนะฮะ นะนำเขาเรียกว่านำขยะอินทรีย์นะครับมาหมักเป็นปุ๋ย น้ำซาวข้าวอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสูตรนะแล้วก็เราจะนำมารดนะครับนะฮะแล้วก็ดูแลในส่วนของ เกษตรอินทรีย์แปลงของเราให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ
จักเม็ดก่อน3 เม็ดบะ
จ้ะ
คุมตรงนี้ก็ได้นะคุมแต่หลุมเป็นหลุมเป็นหลุมก็ได้
เม็ดใหญ่เนาะ
เอาลงคาถาด้วยลองปอนี่ ต้องลงคาถาด้วยนะ
เอาขึ้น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 
ถ้าไปลงคาถานี่มันเหี่ยวแล้วนะ
โอ้เก็บกินบ่หวาดบ่ไหวเลย
นะครับนี่ก็คือกิจกรรมเล็กๆนะครับ ก็ให้พี่น้องได้เห็นนะครับบรรยากาศนะแอดมินก็พยายามที่จะเก็บ บรรยากาศนะครับนะในส่วนของการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ให้กับทุกท่านได้เห็นกิจกรรมดีๆของเรานะครับ นะฮะแปลงที่ เราปลูกไว้แล้วนะเราก็ หมั่นทยอยกันนะครับแล้วก็ ช่วยกันในการรดน้ำพรวนดินนะครับนะฮะ กำจัดวัชพืชนะท่านใดผ่านมานะครับก็มาแวะเวียน ดูนะครับเป็นตัวอย่าง นะครับนะหวังว่านะครับคลิปที่ เรานำเสนอนะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ นะในส่วนของบางท่านนะครับที่ได้ถังหมักของเราไปแล้วนะฮะนี่นะ รุ่นแรกๆแล้วก็ปีที่ผ่านมานะครับเราเองก็ได้มีการแจก นะครับในส่วนของหัวเชื้อไม่ว่าจะเป็นกากน้ำตาลนะครับหรือแม้แต่เป็นเห็นไหมครับนี่ถังพลาสติก แล้วก็ ในส่วนของพด2หรือเปล่าเนี่ยนะฮะนี่หรือว่ามีหัวเชื้อ EM นะก็สามารถขยายนะ ขยาย หัวเชื้อได้แล้วก็นำมารดนะครับ นะฮะนี่เป็นการเขาเรียกว่า ลดรายจ่ายในการซื้อปุ๋ยประเภท เคมีนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเลยนะครับ นะช่วงนี้มันเหมาะสมนะเพราะว่าเป็นปลายฝนต้นหนาว นะครับสามารถที่จะ ปลูกผักสวนครัว นะครับเอาไว้เก็บกินนะ ลดรายจ่ายนะครับในเมื่อรายจ่ายมันลดนะก็ เป็นการเพิ่มรายได้ไปในตัวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผักที่เราปลูกนะก็ เรียกได้ว่าเป็นผักอินทรีย์นะครับนะเราไม่ได้ใช้ ในส่วนของ
ลองซื้อฟักบัว
ไม่ได้ใช้ในส่วนของ ปุ๋ยเคมีเป็นหลักนะครับนะแล้วก็การที่เราใช้สาร ปราบศัตรูพืชเราก็ไม่ใช้เห็นไหมครับ นี่ดูแลก็ง่ายๆนะเห็นไหม
ออกแล้วมาดูแตกแล้ว ประกาศสวัสดีค่ะ
นะฮะ
ถั่วก็ออกแล้ว
นี่ก็คือแปลงแรกที่เราปลูกกันประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับนะปลูกไม่ยากนะครับ
ใส่มะขามอ่อนค่ะท่านนายกค่ะ
ในส่วนของแปลงสมุนไพรนะนี่นะฮะ นี่เราเองก็ปลูกเอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตอนนี้ก็ เติบโตงอกงามแล้วนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นพริกกะเพรา สะระแหน่ นะฮะ เห็นไหม นะครับเนี่ยเราปลูกเอาไว้ นะครับนะฮะอยู่ที่บริเวณขอบ นะฮะ ของแปลงนะครับเห็นไหมครับมียางรถยนต์แบบนี้ก็นำมาใช้ปลูกได้นะครับ นี่ผักชีฝรั่ง นะก็ นะอาจจะรอดบ้างไม่รอดบ้างแล้วนี่นะฮะนี่ ในส่วนของผักกาดหรืออะไรต่างๆนี่โอ้โหรอดเยอะแล้วนะครับนี่ สวยงามแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้เรามีสแลมนะตะข่ายพรางแสงเอาไว้นะครับ นะซึ่งเราเองก็มีไม่เพียงพอนะครับ โอเคนะครับนะก็ขออนุญาตอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับชมในคลิปนี้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามนะครับในส่วนของการอัปเดต ให้กับทุกท่านได้รับทราบ นะครับเป็นระยะระยะแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม